ว้า so many <laughs> so many เหรอ
ฮะ
No list อ่ะ 没有 list list เข้ามาหาไอ้หอยกันอะ ได้เยอะมาก <laughs> Very good. <laughs> You eat อ่ะ you can eat อ่ะ อ๋อเขาไม่กลัวปิงเนาะดูสิ เห็นเข้ามาหลายคนนะ แล้วเราจะเอายังไงอ่ะ โอ้ย <laughs>
Mày lấy điện thoại quay giờ cặp tốt tốt phải không quay cứ có nước lên cá.
เขาพูดเหมือนคนเวียดนามเลยอ่ะ อ่าฮัลโหล you เวียดนามอ่ะ อ๋อเวียดนาม อ่าไทยแลนด์ อ่า โอ้ยเขาหากันแล้วทางโน้นมีคนหรือเปล่าเราก็ไม่กล้าไปหา ดูสิ กลัวปิงอ่ะเขาไม่กลัวปิงกันเหรอ
Cái điện thoại rồi. Đi câu cá mà. Giờ này lên nhiều.
ตรงนู้นก็มีคนผู้หญิง จะมีคนตกเบ็ดไหมตรงนู้นน่ะ เขาได้กันเยอะเลยอ่ะ เราก็อยากได้อ่ะ <laughs> เราก็อยากได้อ่ะ ทำยังไงดี เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ